สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับพระเครื่องบ้านนา EP ที่ 35 นะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด 25 รายการนะครับ รายการละ 300 บาท 10 รายการ 800 บาท 10 รายการนะครับ แล้วก็900 บาทอีก 10 อีก 5 รายการนะครับ ทั้งหมด 25 รายการนะครับ วันนี้มี 25 รายการนะครับ1รายการนะครับ ปลายทางนะครับ ขอบวกเพิ่ม 50 บาทครับ2รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะครับ โอนส่งฟรีทุกกรณีนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อหรือขอรูปเพิ่มเติมนะครับ 0641946884 นะครับ หรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0641946884 นะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนี่รายการที่1นะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ รายการละ300 บาทรายการแรกนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนทักมาได้นะครับ รายการที่2นะครับ พระปิดตาหลังแบบนะครับ รายการที่3นะครับ300รายการที่3นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ รายการที่4นะครับ หลวงพ่อแม้นนะครับ รายการที่5นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ300รายการที่5นะครับ300รายการที่6นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับ รายการที่7นะครับ กราลาหูอมจันทร์นะครับ รายการที่8นะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับ300รายการที่8นะครับ รายการที่9นะครับ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับ300รายการที่9นะครับ เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับ300รายการที่10นะครับ หลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับ ต่อไปนะครับรายการละ800บาทนะครับ รายการละ800บาทรายการที่11นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับรายการละ800บาทนะครับ กรอบลายฉลุนะครับ รายการละ800บาทรายการที่12นะครับ800บาทรายการที่13นะครับ หลวงพ่อกระเสมนะครับ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ800บาทรายการที่14นะครับ เหรียญครบ8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนาคปกนะครับ800บาทรายการที่15นะครับเป็น สักครู่นะครับเหมือนมีอะไรติดนะ เป็นเสือนะครับเป็นเสือเป็นเขี้ยวเสือนะครับเขี้ยวครุฑนะครับ800บาทรายการที่15นะครับ800บาทรายการที่16นะครับ เป็นเสือที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ มองไม่เห็นหน้านะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับหน้าเขาท่านจะอยู่เอียงข้างแบบนี้นะครับ รายการต่อไปรายการที่17นะครับ800บาทรายการที่17นะครับเป็นสิงงานะครับ 800 บาทรายการที่18นะครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับ เหรียญรัชกาลที่5นะครับประพาส เสด็จกลับจากยุโรปนะครับไม่ใช่เหรียญประพาสนะเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปนะครับ800 บาทรายการที่19นะครับเป็นพระปิดตางานะครับเนื้องานะครับ สายใต้นะครับ ถามพี่ๆหลายท่านมาเขาบอกเป็นของสายใต้นะครับ800 บาทรายการที่20นะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ องค์นี้คุกรักแห้งๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการละ900 บาทนะครับรายการที่21นะครับ พระกิ่งก้นทองนะครับ โอ้เสียงกิ่งเพราะมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็นก้นทองนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่22นะครับ900 บาทรายการที่22นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก้นทองคำนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่23นะครับรายการนี้900 บาทนะครับ เหรียญรัชกาลที่5นะครับ เหรียญปราบห่อนะครับ รายการที่24นะครับ900 บาทรายการที่24นะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ มีจานกอหญ้าด้วยนะครับองค์นี้นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 25 นะครับ มีดสาริกานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ 900 บาทรายการที่ 25 นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ เลี่ยมมาให้นะครับ มีดหมอเนี่ย มีดปากกานะครับ มีดสาริกานะ เรียกได้หลายอย่างนะครับ 900 บาทรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 25 นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถทักมาได้ที่ 064 194 6884 นะครับ หรือทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 064 194 6884 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ